กินอะไรดีอ่ะ วันนี้กินอะไรดีอ่ะ
หน้าหาดของร้าน บารมีหอย
ผัดปู ผัดไทย
ไม่เอา
ขาหมู ไม่ได้กินอะไรอ่ะ ว้า ว้า
วันนี้เราอยู่โซนหาดแสงจันทร์นะครับ มาทานอาหารทะเลกัน ผมมีร้านในดวงใจเพิ่งมาทานครั้งหนึ่งนะฮะ นี่มีร้านชื่อร้านบารมีหอยอยู่ขวามือมีร้าน ร้านครัวของเขาของสดของเขาอยู่ด้านนี้นะฮะ ส่วนร้านของเขาอยู่ด้านนี้ คนเยอะมากนะครับ
อันนี้เป็นปูไข่ดาวที่กิโลละพันหนึ่งร้อยคนที่รับเป็นอูนิสองตัวนะคะ
ครับ เอาสองตัวนะฮะ
ค่ะยำสี่ไข่นะคะจานเล็กนะคะพี่
เอายำสี่ไข่ แล้วจานเล็กครับ ยำสี่ไข่จานเล็ก
เอาข้าวไหมเสือ
ถ้าผมเรียกให้ลูกคุณลูกค้านะคะตอนนี้มีเป็นอูนินะคะสอง
นี่เรามีเด็กเสิร์ฟนะครับ เด็กเสิร์ฟเป็นโจรสลัดแถวนี้ขึ้นมา จากการหาปลานะครับ แล้วก็มาเสิร์ฟนะครับ
อันนั้นเรื่องวันพีนะครับของผมนี่ทูพีซ
อันนี้วันพีช two piece
สองชิ้นไง
<laughs> two piece คือสองชิ้นไงอันนั้น one piece อ่าอันนี้ two piece เวิร์กอ่าว ตรงนี้เล่นน้ำได้ดีนะฮะคลื่นเบา ทะเลเขาก็ ดูดน้ำทะเลขึ้นมา พันเวียนน้ำ อาหารทะเลก็อ่าของทะเลก็สดสะอาดตลอด นางรม ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเท่าฝ่ามือ
แต่
เอ่ออันนั้นไซส์เท่าไหร่ฮะ ไซส์ตัวเท่าไหร่ ฮะ
ตัวละร้อยค่ะพี่
อ๋อตัวละร้อย
ใช่ค่ะ
อ่า ถือขึ้นมาให้ผม
ตกด้วยไซส์เดียวนะคะพี่นี่ตัวหนึ่งร้อยนะคะ
โอ้ ตัวเบลเริ่ม ไซส์ใหญ่มากตัวละร้อยนะฮะ ตัวเบ้อเร่อเลย สดมาก ปลาไทยที่เขามาทำซาซิมินี่มันเป็นปลาอะไรบ้าง
มีเป็นปลาเก๋ากับปลาฉลามค่ะพี่ตอนนี้
ปลาอะไรนะ
ปลาเก๋ากับปลาฉลามค่ะ
ปลาฉลาม คือปลาฉลามเลยเนี่ยเหรอ
ด้านนู้นเป็นตัวมินิค่ะพี่
มันไม่คาวเหรอ
พี่ทำไม่คาว
ร้านอะไร
ที่จังหวัดระยองนะครับร้านบารมีบารมีหอยบารมีหอยนะครับดูนะครับ
นี่ สี่ไข่ไข่แมงดา
โอเค
ไข่ปู ไข่ปลาหมึก
ดูดู
แล้วก็ไข่แดงเค็ม
บรรยากาศนะครับซึมซับบรรยากาศ
ข้าวผัดปู
มากระทะทะเลครับ แหม
อูนิไทย อืม ใส่กิ๊กเลยนะ เมื่อกี้ยังกระดึบกระดึบอยู่เลย
สดเชียว
สดมากก็เป็นๆเลยอ่ะ
อืม
ยังเหลือปูกำลังแกะปูอยู่
ขออนุญาตโหดวันหนึ่งนะครับ
โหดโหดเพื่อนโหดนะวันนี้
โยโซ
โหดมาก
โอ้ยชีเด้แย่ มาก
ปูนี้เมืองไทยนะครับ ผมว่าอร่อยนะ มันไม่ไม่แพ้ไม่แพ้ของญี่ปุ่นเลย ไม่คาวไม่อะไรเลย อันนี้ตัวเล็กนะห้าสิบบาท สองตัวห้าสิบนะฮะ อันตัวละยี่สิบห้านะ อืม อร่อย อย่าหอยหวานมา
อืม
มีครึ่งโล
เวนิสดำเนินรายการครับตอนนี้เราอยู่ที่ระยอง เอ่อร้านบารมีหอยครับนี่เรามากินซาซิมิสดๆปลาหมึก นะครับ กรอบสดจิ้มกับวาซาบิ อืมโอชิอันนี้อูนิเค็มแล้วครับหอยแน่นหวานมากทุกอย่างสด ร้านบารมีหอยบรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับ เชิญมารับประทานได้นะครับ อิตาลีมาซื้อโอเคครับ
นะครับ ผมมาถึงประมาณเที่ยงครึ่ง ตอนนี้จะบ่ายสองละ ไม่น่าเชื่อว่า มาถึงแล้วมันนั่งได้นะ มันแบบว่าขนาด คือมีแค่เนี้ยบังแดดแค่เนี้ยนะฮะ แต่ลมทะเลเป่าพัดเข้ามาเนี่ย คือไม่ร้อนเลยแล้วชิลมาก อาจจะเป็นเพราะเดือนธันวาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่า ไม่เหนียวไม่อะไรเลย ดีมากๆเลย
เนื้อปูนะครับ แน่นๆ
แน่นๆเออ
ทำข้าวผัดปูอ่ะ จิ้มนิดนึงพอ อืมสุดยอด
<laughs> กินดีๆนะ สดสด ครับ
นี่ครับผมไม่ได้ดำเนินรายการนะครับสปอนเซอร์ต้องเข้านะครับพวกสักครู่นะครับ เย่ ตอนนี้เราออเดอร์ไปยังไม่หมดเดินย่อยหน่อยครับว่าเดิน
ออเดิร์ฟเลย
ที่ บารมีหอยครับ
นั่นมันเป็นคนเดียว ตรงนี้สวย
สวัสดีครับ ไม่ใช่สถานีมีหอยครับบารมีหอยนะครับถ้าไม่มีบารมีบารมีไม่ได้กินนะครับ
โอเคดูตัวใหญ่มาก
โอเคครับ โอเคหอยอะไรรู้ป่ะครับหอยนางรมเอ้ยไม่ใช่หอยนางรมนี่
อันนี้คือ indoor ของร้านบารมีหอยนะครับ เขาก็มีโต๊ะภายในด้านใน เวลาเขาแกะปูพวก ของสดบางส่วนเวลาแช่เย็นก็อยู่ที่นี่ อารีราชซอยสาม นี่ก็จะมีพวกของสดนะ ช่วงเย็นๆคึกคักนะครับ คนก็จะจอดรถซื้อกัน ไปทำ มะกอกก็มีนะครับ โอ้โห
ได้ติดเป็นกาแฟเขียวเอ้ยชาเขียวครับ
อ๋อ อ๋อเขาแยกน้ำมาให้เลยเหรอ
เกาเหลา
โอ้โห
ไม่เอาผมบอกว่าเขาบอก
สั่งชาเขียวปั่นมาแล้วเขาแยกน้ำแข็งมาให้ซึ่งดีมาก
บอกทำงานอยู่
อยู่กรุงเทพยังไม่เห็นทำอย่างนี้เลย
ผมบอกไม่ติดครับมีลูกก็ไม่ติด
มันอาบน้ำสองรอบแล้ว แล้วมันก็ไปขอครีมเขามาทา
ไม่มีลิปมันนะพี่
ไม่มี จะถามมาเนี่ยมึงเอาใดเลยไหมเพื่อน
เอาสีแดงๆด้วยนะ
ฮะ
อุทัยทิพย์อุทัยทิพย์ป่ะครับ ลาแมครับ
ละแม
ครับกาละแมโอ้ไม่ใช่
กันละแมอืม
สนับสนุนโดย จิ๊บปกฉัตร ระยอง เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะครับดูนะเนี่ยดูนะ มันจะข้นเพราะอะไรวะ เพราะว่า มันกักไว้นาน
มันกักไว้นานอ๋อขวดนี้ไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ขวดนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ขวดนี้ไม่สบายอยู่เดี๋ยววันนี้ได้ใช้ละ <laughs> ที่
แล้วก็ไปตรงนู้นอ่ะ
วัดที่ <laughs> พาผมไปทำบุญเหรอครับ
พาวินนี่ไปทำบุญ ซอยอะไรนะ
ก้นปึก มันคืออะไรครับ
โอ้โห วิวเพื่อน อือหือ ดูเรือเข้ามาพอดี
เรือมาพอดีฮะ
ผม เออ วันนี้สวยจริงนะฮะ อากาศดีมากเลย นี่คือหาดแสงจันทร์นะครับ
ครับ
ห้าโมงสิบสองนาที วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นวันอาภากรนะครับ วันเกิดเสด็จเตี่ย พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ครับ สาธุครับ เสด็จเตี่ยของชาวไทย ลูกเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ
ช่วงเย็นๆก็จะมีคนมาตกปลานะฮะที่ฝั่งด้านนู้น ตามหัวโขดหินภาพตรงนี้ อืม
โอมชุมพรจุติอิทิกรนังสุโขนโมพุทธายะ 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 พุทธสัมมิตธรรมะสามิสังฆาสามิสาธุ
ครับผม
เป็นคาถาเสด็จเตี่ยนะครับ วันนี้วันอาภากรนะครับ
โอเค
ปูนเหรอ ครับเพื่อน
หินปูน
เขามาวางหรือว่าแบบธรรมชาติวะวาการัง
ไม่อันนี้เอามาวางไง หินแกรนิตหินปูนนี่แหละประมาณนี้
น่าถอดรองเท้าเดิน
โอ้ยคมไป ถ้ากล้องหล่นลงไปนี่ไม่ล้วงไม่ได้เลยนะ
ต้องถือต้องถือให้แน่นเนี่ย ต้องกำให้แน่นเลยเนี่ย
<laughs> เออสุดแล้ว เนี่ยนะถ้ามันอากาศเย็นๆเหมือนญี่ปุ่นที่เขานิยมกันตกปลานะ
จ้า
จะสุดยอดมากเลย
เหินฟ้า
<laughs>
เหินฟ้า เหินฟ้า เหินฟ้าไปดูรู้ไหมครับเรื่องสยองครับ สอนรามเทพิทักษ์เล่นกับกบสุวรรณนะครับ
เรือเล็ก ตรงนู้นเป็นนิคมมาบตาพุดนะครับ สิบกว่ากิโลจากที่นี่ประมาณสิบสอง นี่ของหน้าร้านของเขาเลยนะ เขาก็ได้นะเพราะมันมีปลาเล็กมันมีมีปลาหมึก เมื่อกี้นี่เขาเบ็ดมาหย่อนอ่ะก็ได้ปลา ทะเลตัวประมาณเหมือนกับกับปลาทูอะฮะ แต่ก็คือโอเค เป็นซาซิมิจานเล็กได้เลย
โอ้หันแล้วนะ น้ำมันตื้น ไปเวลายกทางนู้นมาเลย
เวลาลงลงอย่างนี้เก็บตอนกี่โมงพี่
พี่เห็นเนี่ยเดี๋ยวก็สาวขึ้นแล้ว
เอ้าเหรอ มาอย่างนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวรอดูตอนสาวขึ้นนะ วิถีชีวิตนะฮะ หมู่บ้านชาวประมง มีเรือเข้ามาแล้วเนี่ยดู เรือเล็ก เขาก็วิ่งอยู่ขอบๆแถวๆเนี้ย แล้วเขาก็ได้วัตถุดิบมาแล้วเขาก็มาลงที่ร้านอาหาร
ครับ อันนั้นเรือเล็กนะครับ แต่ส่วนนี้เรือใหญ่
ไหนเรือใหญ่ หัวเรือใหญ่ เออไม่ใช่ละ จะมาดูนะครับว่ามีได้ปลาอะไรบ้าง คนมาลุ้นกัน มาดูกันนะว่าจะได้ปลาเยอะไหม แบบแบบนี้เราต้องเอาเหยื่ออะไรมาทิ้งไว้ก่อนไหม เราต้องเอาเหยื่อลงไหมฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยใช่ไหม
เราถึงเดี๋ยวฝูงมันขึ้น
อ่า
มันจะขึ้นเล่นน้ำ ได้ออกกำลังกายเลยเพื่อน
อ่า
อ๋อ จะติด
อ๋อ เนี่ยเป็นปลา
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรพี่
ปลากระบอก
ปลากระบอก
เอาเอาให้สุดเลยใช่ไหม
หมดเลยครับพี่
อ๋อ ปลากระบอก
มาแล้วเนี่ย
ป๋าลวกออกมาหากันเลยป๋า เดี๋ยวมันอยู่ตรงกลางกระโดดออกนี้
โอ้โดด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 เหมือนปลาอินทรี
เฮ้ยกระโดดแล้ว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 
ป๋าไม่ติดอวนป๋ารวบมานี่ป๋ารวบตีนรวบตีนมารวบตีนมา
เลยอะโดด
รวบตีนให้เนี้ย
เดี๋ยว
ให้ตีนกันเนี่ย
เดี๋ยวมาดูทางนี้ใหม่นะ ได้อะไรบ้างอะ
สองโล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ขอดูขอดูหน่อยนิดนึง ขอดูหน่อยนิดนึง โอ้ อู้ สุดยอด อันนี้หมึกอะไรนะ หมึกกระดองเนาะ กล้วยหรือกระดอง
มูโฮมูโฮครับ
เออหมึกหอม เอาน้ำออกก่อนนะ
เอาช่างช่างเลย สามโลสอง สามโลสองเคค่ามูตายอ่ะ
โลสองขีด ปลาข้างเหลือง
หาแล้วมา
ติดอยู่นู่น
ต้องใช้บอลบอลกระโดด
อืม อันนี้ปลาอะไรเอ่ย
ปลากระบอกครับ
อันนี้กระบอกเหมือนกัน
มันไวพวกนี้
อืม อันนี้กระบอกสั้นเนาะ
ความเร็วเป็นเลิศ
ถ้ากระบอกยาวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ลูกซองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ <laughs> ปลากระบอก
เราบอก
อืม
ไอ้นี่ ปลาตัวนี้ต้องทำกับแม่ อย่างเดียว
อืม ทำอะไรนะพี่
กับแก้ม
กับแก้ม เป็นกับแก้มกินเล่น
ลงเลยเหรอ
เออ
เพื่อน
เอาไป
เพื่อน
ทอดใช่ไหม แดดเดียว
ร้าน เที่ยวเกาะนะ
อืม ไป
โหนี่ต้องแข็งแรงนะครับพายโต้คลื่น นะ
อืม
ดันออกไปเลยพี่ดันออกข้างนอก
แล้วเพื่อนผมกลับบ้านแล้วครับ เอออยากรู้ว่ามันลึกแค่ไหนไปเรื่อยๆดิ ฮะ <laughs> อ๋อ จับพายอย่างนั้นเหรอมันจะมีแรงไหมพายอ่ะเออ <laughs> มีเด็กแรปที่ไหนมายืนหล่อทางนี้
โอ้โหเปียกตูดเลยกู เปียกตูดเลย
เปียกแล้วก็ไปนั่งรถกูนะทีเนี้ยบ่อหนังด้วย
กูต้องไปอาบน้ำกูต้องไปอาบน้ำอีกแล้ว
ฮะ
เปียกตูดเลยอาบน้ำก่อนนะ
เออ เออเมื่อกี้เพื่อนผมลงน้ำไป
นี่เว้ย โตดีนะ
มันอาบน้ำทั้งชุดเลยแล้วก็ซักเสื้อเอาน้ำยาเออล้างอันเนี้ยซักสะอาดเลยแหละโอเคซักไปเลย
อืม
เออทำอะไรก็ทำไปเลยคิดว่าเป็นบ้านตัวเองแล้วกันฮะตอนนี้อ่า
โอเคครับ
สักหน่อยเดี๋ยวจะเอากระจกกลับบ้านด้วยนะ
อ๋อ แป๊บนึงแป๊บนึงฮะ
เออเออใส่เลยใช่ไหม ไม่แล้วโอ้ยหาเลย แล้วแล้วมึงเอาเอาอะไรอาบน้ำไม่จริงๆอันนี้ก็อาบน้ำได้นะเนี่ยสบู่ล้างมือ
ว่าน้ำเปล่าไหม จะให้กูกลับเข้าไปอีกรอบ
ไม่มันก็สะอาดเลยไงเนี่ย
เข้าไปอีกรอบไปเหรอ
ไปดิ หรือรออะไรล่ะ <laughs>
รอแป๊บนึง
อืม เอาเหรอ
Let's go.